สวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กับผมอีกแล้ว Mr. Rid tv นะฮะ ก็ผมจะพาไปดูยอด sub ของผมตอนนี้ก็ ขอบพระคุณจริงๆสำหรับ 10 subscribe นะฮะ คลิปต่อไปผมขอ 20 subscribe นะครับ วันพรุ่งนี้ผมจะลงคลิปเกี่ยวกับพวกเพื่อนๆอะไรพวกนี้นะครับ นี่นะครับ13 subscribe ผมจะมาบอกเว็บที่โหลดเกมโปรนะครับ ตอนแรก คนพิมพ์ไปว่า อยู่ไหน พี่วันโนมิตะคุงนะครับ ทุกคนก็จะเจอกดเข้าไปที่channel ของเขา ก็เลื่อนลงไป อยู่ไหน นี่นะฮะ แจกเว็บโหลดโปรเกมมือถือนะครับ กดเข้าไป เข้าไปเสียง เราแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราจะมีนี่เว็บโปรเกมมือถือนะครับ กดเข้าไป ทุกคนก็ต้องรอหน่อยนะฮะ นี่นะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะใครอยากโหลดอันไหนก็โหลดได้นะ นี่ก็มีฉลาม ฉลาม ผ้าโกงก็มีนะครับ ไม่ใช่ ไม่ได้จะโหลด เขียนมาแนะนำนี่ฮะ ไปต่อก็กดตรงนี้เลยฮะ สอนด้านล่างนี้ฮะ โอเคช้า ถ้ามีเสียงอะไรผมก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็นี่นะฮะ ก็เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้จะโหลดอะไรนะครับ ผมชอบของกดใส่ว่ะ ก็คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Mr. Rid tv gun ด้วยนะครับ บาย